บริษัท OpenAI นะครับ เจ้าของ ChatGPT นะครับ เจ้า เอ ไอ ผู้โด่งดังที่หลายคนชอบใช้อยู่ตอนนี้นะครับ เปิดตัว ChatGPT ตัวใหม่ ชื่อว่า จี พี ที สี่ เป็นรุ่นที่ สี่ นะฮะ มีความเก่งกว่าเดิมกว่ารุ่นเดิมที่เคยทำมานะครับ และมีความสามารถมากขึ้นกว่าเดิม บริษัท OpenAI นะครับ เปิดตัว ChatGPT สี่ นี่นะฮะ โดยที่ไม่ได้เปิดเผยสถาปัตยกรรมภายใน เช่นโครงสร้าง หรือจำนวนพารามิเตอร์ที่ใช้งานนะครับ แต่ได้โปรโมทว่ามันมีความฉลาดและมีความสามารถนะฮะในการทำงานมากขึ้นกว่าเดิม ทุกวันนี้ที่เราใช้งานกันอยู่ก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ต้องใช้คำว่าก่อนหน้านี้ บางคนใช้ บางคนวันนี้ใช้ จี พี ที สี่ แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เราใช้ จี พี ที สามจุดห้า กันนะครับ แล้วก็มันมีข้อกำหนดอยู่พอสมควรเลยนะ เช่นข้อมูลที่มีอยู่นะครับ มันก็จะอัปเดตข้อมูลในฐานข้อมูลมันเนี่ยถึงแค่ประมาณปี สองพันยี่สิบ เท่านั้นนะครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม แล้ว เพราะฉะนั้น จี พี ที เวอร์ชัน สามจุดห้า ตัวเดิม มันจะมีปัญหานิดนึงว่าถ้าถามอะไรที่เป็นเรื่องใหม่ๆมากๆนะครับ มันก็จะให้คำตอบที่ผิดพลาดนะครับ หรือบางทีก็ตอบเป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นจินตนาการไปเลย ก็คือแบบเพ้อฝันไปเลยนะครับ การออก จี พี ที สี่ ของ OpenAI ในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นการอัปเดต Engine ภายในนะครับ อัปเดตข้อมูลด้วย และยังอัปเดตความสามารถด้วยนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เอาเรื่องหลักๆก่อน อย่างเช่น จี พี ที สี่ เนี่ยสามารถรองรับ Input แบบรูปภาพได้แล้วนะฮะ โดยที่เราสามารถใส่ภาพเข้าไป แล้วก็ใส่ข้อความที่เป็น prompt เข้าไปได้ด้วย มันทำให้เราสามารถถามคำถามเกี่ยวกับภาพได้ เช่นว่าเราใส่รูปเข้าไปรูปหนึ่งแล้วก็บอกว่าจงวิเคราะห์ภาพเหล่านี้ซิว่าในภาพนี้ทำจากอะไรหรือมันเป็นอะไร มันสามารถใช้งาน เอ ไอ ได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น จากเดิมเนี่ย จี พี ที สามจุดห้า เราจะต้องใช้วิธีพิมพ์ข้อความลงไปเท่านั้นนะฮะ ซึ่งเขาเรียกว่า prompt นะฮะ ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะฮะ เพราะว่าบางทีเราก็ส่วนใหญ่เราเขียนสคริปต์เราก็เขียนเองไง เราเราชอบงานเขียนเราเองมากกว่า เราก็ไม่ได้ไปจ้างใครเขียน แล้วก็ไม่ได้ไปให้ ChatGPT เขียนนะฮะ แต่บางคนเนี่ย บางคนเขาใช้นะ อย่างพวกงาน programming งานเขียนโค้ดอะไรเงี้ย เพราะว่าตัว จี พี ที เนี่ยมันมีความรู้เรื่อง coding จริงนะฮะ เราสั่งให้มันเขียนโค้ดเนี่ย หมูมันเขียนแทนเรา ซึ่งเราต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยมันเขียนแป๊บเดียวเสร็จ อันนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับ หลายคนไปสั่งซื้อแบบโปรยอมจ่ายรายเดือน แล้วก็ใช้งาน เพราะว่าเขาได้ใช้งานคุ้มจริงๆ คราวนี้ จี พี ที สี่ ก็จะมีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นนะครับ ทำรูปได้ เราสามารถให้ จี พี ที สี่ วาดรูปได้ด้วย แสดงว่ามัน output เป็นรูปก็ได้นะครับ ล่าสุดผมเห็นบางคนโพสต์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่รู้ถูกต้องไหมนะ บอกว่ามันสามารถทำเป็นวิดีโอได้ด้วย โอ้โห อีกหน่อยเรา prompt เข้าไปได้ไหมว่า เป็นพี่หลามหัวแหลมๆจิโก้ไอทีรีวิวสินนี้สินค้าชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ แล้วผลิตออกมาเลยอ่าสมมติคนดูผมเนี่ยอาจจะรอผมทำพอดชาร์กไม่ทัน คุณไปบอก จี พี ที สี่ เลย ช่วยทำวิดีโอพี่หลามพอดชาร์ก ตอน อี พี ยี่สิบสี่จุดสอง <laughs> ประวัติศาสตร์ฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์นะฮะตอนที่สองช่วยทำออกมาแทนหน่อย พี่หลามไม่ยอมทำมาสักที <laughs> เอ้ย ถ้าทำได้นี่ผมสบายเลยนะ ผมไม่ต้องนั่นละนะครับอ้าว แต่มันไม่ใช่ผลงานผมนี่นะ <laughs> นะฮะ นอกจากนี้ จี พี ที สี่ มันยังสามารถทำข้อสอบระดับสูงได้ด้วยนะครับ เขาบอกว่ามันมีข้อสอบเรื่องของ เอ พี เอส เอ ที จี อาร์ อี เป็นตัวย่อ ผมไม่รู้เลยว่ามันคือข้อสอบประเภทไหนนะครับ ทำคะแนนได้ดีมากขึ้นกว่าเวอร์ชันเดิม สามจุดห้า นะครับ หรือการให้ จี พี ที สี่ เขียนโปรแกรม ที่ทำ Leetcode ระดับ Hard อันนี้ก็ไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์ ก็ไม่รู้เรื่องอีก <laughs> นะฮะ ส่วนเรื่องการตอบคำถามบางคำถามที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าแหม จี พี ที สามจุดห้า เนี่ย มันไม่ได้ตอบได้ทุกคำถาม แล้วบางคำถามที่มันตอบมาเนี่ย มันก็ผิดผิดแบบผิดแบบเละเทะไปเลย มันดีขึ้นนะฮะ แต่มันยังมีข้อผิดพลาดอยู่นะครับ มันก็ไม่ได้เก่งขึ้นแบบว่าจนไม่มีข้อผิดพลาดเลยนะครับ เนี่ยแล้วในข่าวนะครับเขายังบอกว่าแม้จะไม่ได้บอกความใหญ่ของโมเดลเต็ม แต่ จี พี ที สี่ จะรองรับ Input ใหญ่ขึ้นเป็น แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง โทเค็น มี เอ พี ไอ พิเศษสำหรับ Context สำหรับ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด โทเค็น โอ้โห แสดงว่ามันรับ Input ได้เยอะกว่าเดิมมาก แล้วก็มี Output ที่ใหญ่กว่าเดิมมากนะครับทำให้มันสามารถทำงานขนาดใหญ่ๆได้ นะครับ ตอนนี้มีบริษัทที่ใช้งาน จี พี ที สี่ แล้วหลายบริษัท เช่น Duolingo โอ้โห แอปนี้นะครับ เป็นแอปแบบสอนภาษาเนาะนะเป็นคุยกับบอทสอนภาษาเรียนภาษา Duolingo เนี่ยตอนนี้ใช้ จี พี ที สี่ แล้วนะครับ แล้วก็คนที่ไม่อยากจะใช้ จี พี ที สี่ ในรูปแบบของการเสียเงินนะครับ คุณไปใช้ The New Bing ก็ได้นะครับ เพราะว่า Microsoft ก็ได้สนับสนุนเงินทุนให้กับทาง OpenAI นะครับ ไปเป็นหมื่นหมื่นล้านดอลลาร์เลยนะอ่าให้กันเป็นเป็นหมื่นเลย โดยที่ Microsoft ก็จะได้สิทธิ์ในการนำเอา ChatGPT เนี่ยมาใส่ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเอามาใส่ในชุด Microsoft Office นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปใน Bing Search Engine ซึ่งตั้งชื่อว่า The New Bing นะใครอยากลอง จี พี ที สี่ คุณไปลองได้ใน The New Bing แล้วคุณจะลองได้แบบฟรีๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีคำมันจะมีข้อจำกัดเรื่องของว่าคุณไม่สามารถถามแล้วถามอีกตอบแล้วตอบอีก คุยกันเป็น conversation ไม่ได้ แต่มันจะเป็นลักษณะของการ search สั่งคำสั่งด้วย prompt เดียวแล้วได้คำตอบออกมา แล้วก็สั่งคำสั่งใหม่ด้วย prompt ต่อไป น่าจะเป็นแบบนี้ ใครอยากลองแบบไม่เสียตังค์ไปใช้ The New Bing ก่อนเลยครับ
ล้ำหน้าโชว์